สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ และวันนี้เราอยู่กันที่บ้านหลักของผมนะครับศาลากลางเลเวล สิบสี่ นะครับกำลังไล่อัพอุปกรณ์ต่างๆ ให้ตันอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็ คาดว่านะครับน่าจะ ตัน ภายในสิ้นเดือนมกรานะครับ ก็เดือนกุมภาก็จะขึ้นบ้าน สิบห้า นะครับยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับ ว่าจะได้ขึ้น บ้าน สิบห้า ภายในเดือนกุมภาหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรม สงครามลีกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ของแค่เรานะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูทหารที่ผมจะไปใช้ในสงครามลีกนะครับ ผมก็จะซ้อมทหารสองเซตนะครับ ว่าจะนำไปใช้ในสงครามลีกได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชม ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป ใช้ในสงครามลีกนะครับ ก็เป็นทหารชุดนี้นะครับ ที่ผมคิดว่า จะนำไปใช้นะครับ ในสงครามลีก นะครับ ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองซ้อมนะครับ ก็มีสองเซตนะครับ เซตนี้หนึ่งเซตนะครับ เดี๋ยวอีกเซตหนึ่ง ก็ จะเป็นนี่ครับ เซตนี้กำลัง อ่า น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเซตแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชม เซตแรกก็จะมี อ่า หลักๆก็จะเป็นเยติ นะครับ แล้วก็ปลาหินนะครับ จะมีแม่มดแซมมา แล้วก็เป็นมังกรไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่ตัดขอบนะครับ ตัดข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นพ่อมดนะครับ แล้วก็โกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะเป็น ธนูเป็นเศษนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ส่วนน้ำยานะครับ อาคมที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำยาค้างคาวนะครับ ทีเด็ดของผมนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ น้ำยาค้างคาวนะครับ มันค่อนข้างที่จะจัดการบ้าน อย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งต่างๆ สิ่งก่อสร้างต่างๆ อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ นำน้ำยาพิษติดมาด้วยนะครับ น้ำยาค้างคาวก็หกขวดนะครับ แล้วก็เป็น น้ำยาแช่สองขวดนะครับ น้ำยาบ้าคลั่งหนึ่งขวดนะครับ ส่วนทหารแคนนะครับ เราก็ต้องเอาไปด้วยแน่นอนนะครับ ก็จะเป็น เยตินะครับ แล้วก็ขวานนะครับ แล้วก็จะเป็นบาบาเรียนนะครับ เศษนะครับ ส่วนน้ำยาก็จะเป็นน้ำยาค้างคาวนะครับ ก็เท่ากับว่าเรามีน้ำยาค้างคาวหกขวดนะครับ แล้วก็น้ำยาบ้าคลั่งหนึ่งขวดนะครับ รถเราก็จะใช้เป็นรถยิงท่อนสูงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ทหารเซตนี้นะครับ สามารถจัดการบ้านสิบสี่คนอื่นได้หรือเปล่านะครับ เราจะนำ เซตนี้หรืออีกเซตหนึ่งนะครับ ไปใช้ในสงครามลีกนะครับ ลองชมกันนะครับว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผม ทหารผมยังไม่ค่อยตันมากเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะปลาหินเนี่ยครับ ผมก็จะใช้ทำการบูตกองกำลังนะครับปึ๊บเข้าไปนี่ครับ ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ผู้กล้าด้วยนะครับ ฝาเข้าไป ผู้กล้าผมก็ยังไม่ตันนะครับ โดยมากผมจะเน้นขึ้นบ้านแล้วก็สิ่งก่อสร้างตันทั้งหมดนะครับ ผู้กล้าเดี๋ยวว่าจะมาไล่อัพที่บ้านสิบห้านะครับ ก็จะหยุด นะครับ ที่บ้านสิบห้าพักหนึ่งนะครับ ให้ผู้กล้าตันก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นบ้านสิบหกนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับทหารเซตแรกว่าจะ โอเคหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเรา ลองไปซ้อมมือก่อนที่จะเข้าสงครามลีกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเจอบ้านหลังนี้นะครับ เราจะใช้ทหารเซตนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่า จะ สามารถจัดการบ้านหลังนี้ได้สามดาวหรือเปล่านะครับ ผมจะลงทางด้าน มุม บน นะครับ ซ้ายมือนะครับไป ก่อนอื่นนะครับ ผมจะปล่อยมังกรไฟฟ้าตัดขอบสองทางก่อนนะครับ เพื่อจะยัดทหารทั้งหมดเข้าไปข้างในนะครับ ตามสูตรนะครับ ใครๆก็ทำกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะปล่อย อ่าโกเลมไปนะครับ แล้วก็ เยตินะครับ แล้วก็แม่มด แล้วก็ คิงนะครับ เพื่อเปิดกำแพงเข้าด้านในเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยรถยิงท่อนสูงไปนะครับ แล้วก็ปาหินนะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อย ผู้กล้าไปนะครับ กด ยากหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าจะแช่ตรงไหนดีนะครับ โอ้แช่ไม่คุ้มครับท่านผู้ชม น้ำยาเร่งไปทีครับ ผมจะแช่ที่บ้านอีกทีครับ กด skill ปูไปครับ แล้วก็ skill ของ queen ไปนะครับ แล้วก็ผมจะลง เจตรงนี้ครับ จะลงขวดน้ำยาพิษ ไปที่ผู้กล้าของเขานะครับ ดูครับ เร่งอีกทีครับ เสร็จแล้วผมจะปล่อยค้างคาวลงไปนะครับ นี่ครับ จบที่ค้างคาวนะครับท่านผู้ชม เครื่องปาหินของเขานี่ก็อันตรายนะครับ ผมว่าน่าจะโออยู่นะครับสำหรับทหารเซตนี้นะครับ ที่จะเอาไปใช้ในสงครามลีกนะครับ ถ้าลงดีๆ ลงทหารดีๆ ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับทหารเซตแรกที่ผมจะ นำไปใช้ในสงครามลีกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายดีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ผมชอบเล่นแบบไม่ต้องคิดมากนะครับ แบบไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตาแรกเดี๋ยวเราไปดูทหารเซตที่สองกันนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูทหารเซตที่สองกันนะครับสำหรับทหารเซตที่สองก็จะเป็น อ่า พ่อมด ซูเปอร์พ่อมดนะครับ แล้วก็เป็นเยตินะครับ ที่เราจะเน้นนะครับ <coughs> ก็เป็นเยติสิบตัวซูเปอร์พ่อมดเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น นักล่าค่าหัวสองตัวนะครับ โกเลมน้ำแข็งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเศษธนูสามนะครับ กับพ่อมดธรรมดาหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา ซุปเปอร์ระเบิดไปสองตัวนะครับ ส่วนน้ำยานะครับ เราก็จะใช้น้ำยาแช่ห้านะครับ แล้วก็น้ำยาค้างคาวนะครับ สูตรเด็ดของเรานะครับ ที่ ผมชอบใช้มากที่สุดนะครับ ก็ใช้น้ำยาค้างคาวหกนะครับ ในส่วนของทหารแคนที่เรา จะเอาไปนะครับ ก็เป็นเซตเดิมเลยนะครับ น้ำยาค้างคาวหนึ่งขวด แล้วก็น้ำยาบ้าคลั่งหนึ่งนะครับ ทหารแคนก็จะเป็นเยติสองขวานหนึ่งนะครับ บาบาเรียนนะครับ เซตเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ แล้วก็รถยิงท่อนซุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเซตที่สองจะโอเคหรือเปล่านะครับไป เอาละครับ บ้านหลังนี้นะครับที่เราจะทำการ โจมตีกันนะครับ ก็ผมจะ ไปทางด้านมุมบน ขวานะครับ ก็จะทำการปล่อย เยติ <coughs> หนึ่งตัวนะครับ พ่อมดหนึ่งตัวนะครับ สองตัวไปเลยนะครับ เพิ่มเยติไปอีกตัวครับ อันนี้เขาเรียกตัดทางนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เยติหนึ่งตัวนะครับ พ่อมด สองนะครับ กดพลาดไปสองสามตัวแล้วก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ปล่อย ที่เหลือนะครับ ลงตรงกลางนะครับ แล้วก็รถยิงท่อนสูงไปนะครับ ปล่อย โกเลมน้ำแข็งด้วยนะครับ คิง ควีนนะครับ แล้วก็ปูวาเดนนะครับ แล้วก็ ระเบิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็กด skill ของปูเลยครับ แล้วก็กด skill ของคิงครับ ให้กำแพงเละไปเลยครับ ได้เข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็นักล่าค่าหัวไปสองนะครับ วิ่งตามไป ส่วนเจผมจะเอาทางด้านมุมนี้นะครับ จากการเสาลาวาก่อนนะครับ กด skill queen ไปเลยครับ แช่ไปทีนึงก็ได้ครับ อย่าแช่เยอะนะครับ แช่อีกนะครับ ตอนนี้สถานการณ์นะครับ เป็นยังไงครับ ก็ปล่อยน้ำยาค้างคาวไปเลยแล้วกันครับ ทหารเราก็ยังอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็จัดการเรียบร้อยนะครับ น้ำยาแช่เราเหลือเยอะนะครับ เราไม่ได้แช่ตั้งแต่แรกๆนะครับ มัวแต่ห่วงปล่อยตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตที่สองนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเซตแรกอีกนะครับท่านผู้ชม ก็ ไปเลือกใช้กันดูนะครับ ระหว่างทหารสองเซตนะครับ ผมว่าพ่อมด ซูเปอร์พ่อมดนะครับ กับเยตินะครับ เซตที่สองเนี่ยง่ายกว่าเซตแรกอีกนะครับท่านผู้ชม ทำสามดาวง่ายกว่านะครับ สามารถลงไป ใช้ในสงครามลีกได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกใช้กันเอานะครับ ว่าจะใช้ทหารเซตแรกหรือเซตสองนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับ ก็ สำหรับเสียงรถที่อยู่ข้างถนนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีอัด ข้างบ้านนะครับ ไม่ได้มีห้องเก็บเสียงนะครับ ก็เลย อัดข้างถนนก็จะมีเสียงรถเสียงลมหน่อยนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้ทำห้องเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะมีห้องเก็บเสียงเก็บลมนะครับ ก็ฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูว่า เราจะขึ้น บ้านสิบห้าภายในเดือน กุมภาหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ